นี่ครับ ดูแลให้ทุกสิ่งอย่างครับผม <coughs> ลูกค้า บอกว่าพี่ ไม่มีเวลามาอะไรเงี้ยก็โอเคผมจัดส่งให้ผมถึงหน้าบ้านแน่นอนครับผม ขอบคุณพี่ทีมงานโคราชด้วยครับผมที่ดูแลให้อย่างดีฮะขอบคุณพี่มาด้วยครับ ดูแลให้อย่างดีครับผม นี่แหละครับขอให้ซื้อจริงครับผมซื้อจริง จบจริงครับผมส่งจริงนะครับนี่คือมาตรฐานของ กู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมขายแต่รถสวยๆเท่านั้นนะ นะอย่างที่ผมบอกไว้ในคลิปวิดีโอนะว่า ไม่มีเวลามาผมสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านแน่นอนครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านแน่นอนครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เต็มไปแล้วนะผมลูกค้าไม่ต้องกังวลใจครับอยู่ใกล้ไกลครับผมเหนือใต้อีสานออกตกใต้สุด ตะวันออกเฉียงเหนือ ทั่วประเทศครับผม จัดส่งให้ครับผมดูแลให้โดยทีมงานมืออาชีพครับ ผมก็ขอบคุณพี่ลูกค้าน้องลูกค้าด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ทีมงานด้วยครับผม มะคานะครับจัดให้ครับผม ฝากไปด้วยครับใครผ่านไปผ่านมาถนนนะครับผมหารถสวยคุณภาพราคาเบาๆผมแวะได้ผมที่ เต็นท์มะคานะครับนะล็อกรถให้เรียบร้อยครับ ดูแลอย่างดีเดี๋ยว ให้อย่างดีก็ขอบคุณพี่น้องลูกค้าด้วยผมขอให้มีความสุขรถคันนี้นะผมขอให้ขับขี่ปลอดภัยสนุกสุขใจทุกเส้นทางครับ <coughs> ขอให้ทำธุรกิจกิจการร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะผมโชคดีมีชัย เฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยนะผมมาซื้อรถ กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผม ขอบคุณพี่ทีมงานที่โคราชด้วยครับที่ประสานงานให้อย่างดีนะฮะ thank you thank you เป็นทีมที่สไลด์ด้วยครับผม ดูแลให้อย่างดีครับ เจนชัดเจน เจนชัดเจน โอ้ยชัดเจนครับผม จัดส่งให้เรียบร้อยนะผมถึงหน้าบ้านแน่นอนนะผมนี่นะครับซื้อรถที่ เคอ๊อดกู๊ดคาร์รถซิ่งผม สบายใจได้ทุกเคสทุกคนนะอ่าทีมสีส้มนะผมก็ขอบคุณน้องลูกค้าด้วยผม ขอให้น้องโชคดีมีชัยนะผมทำกิจการงานใดร่ำรวยแล้วก็ขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปผม นะ จัดให้จัดให้ครับ น้องบอกไม่มีเวลาลงมาพี่ครับผมงานยุ่งมากเลยโอเคครับผม จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแน่นอนครับอ่าสไลด์ส่งให้เลยครับผม ปลอดภัยแน่นอนก็ขอให้น้องโชคดีมีชัยนะครับทำกิจการงานใดร่ำรวยแล้วก็ขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไป สุดยอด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 ขอบคุณพี่ทีมงานจากโคราชด้วยนะผมที่ประสานงานให้อย่างนี้ครับผม ขอบคุณพี่มะคาด้วยครับ ขอบคุณครับหาซื้อรถสวยรถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ตนะผมต้องการซื้อต้องการขายนะ โทรผมได้ศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าสองสี่ห้าครับผม อ่า จบ ครบโอ้โหโคตรหล่อเลยวันนี้
โอเคนี่เอกสารอะไร
อ่าเอกสารผมเอาเอารถรถใช่ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่ทอน
โอเคพี่
ได้ครับพี่ทอนสวัสดีครับผมฝากด้วยครับพี่ทอน
ได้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 
ครับผมกุญแจให้แฟนพี่ทอนแล้วขอบคุณครับ
ได้
ได้เลยครับผม พี่ทอนถอยหลังมาจอดตรงนี้ผมถ่ายรูปในรูปหนึ่งหรือว่าพี่ทอนหันหน้าก็ได้ครับหันหน้าออกทางนี้ก็ได้
ได้ ได้
ได้ครับ สวยๆเฮงๆเลยครับร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีสวัสดี เตรียมตัวออกเดินทางได้ โอเคนะครับโชคดีมีชัยขอบคุณขอบคุณครับผม